อันนี้นะคะหมูฝอยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นห่อสามอย่างนะคะ นี่ค่ะ มีอันนี้เหนียวขาวนะคะ นิ่มอยู่นะข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียวดำที่เราสั่งมาก็จะเป็นตับหวาน แล้วก็มีหมูสามชั้นนะคะ แล้วก็เป็นหมูนรก อันนี้จะเป็นหมูฝอยนะคะ ชิมข้าวเหนียวค่ะนะอืม ข้าวเหนียวก็นิ่มนะคะ ต้องกินตอนร้อนๆนะอืม อืม อร่อย นี่ดูตับหวาน ตับหวาน อืม ตับหวานอร่อยเนี่ย ไม่แข็งเลย ข้าวเหนียวดำ มีพริกนะคะ มันเป็นหมูสามชั้น ทอดน้ำปลา อืม อันนี้หมูนรก เผ็ดนิดนิดข้าวเหนียวนิ่มมาก